ต่อเนื่องจากคลิปเมื่อวานนิดนึงนะครับ จากคำถามที่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเริ่มจับคอร์ดเป็นคอร์ดพื้นฐานไปแล้ว สเกลพื้นฐานพอได้แล้วนะครับ เราจะฝึกอะไรต่อไป ทีเนี้ยเมื่อวานลืมบอกคลิปเมื่อวานลืมบอกว่า อีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถจะพัฒนาฝีมือเราได้เต็มๆเลยนะครับ ก็คือการแกะเพลงอ่าถ้าสมมุติว่า เอาพูดตรงๆเลยก็คือการหัด Copy นั่นแหละนะครับผม ทำเลยนะสมมติว่าเราเริ่มจับคอร์ดไปแล้ว สมมติเราอยากเล่นแบบโจ Satriani อย่างเงี้ยลองพยายามหาโน้ตมาหาเพลงมาลองฝึกเล่นนะครับ เรื่องสำคัญอย่างหนึ่งของการ แกะเพลงหรือว่าการ Copy เนี่ยอย่างหนึ่งที่อย่าลืมเลยก็คือพยายามเล่นให้เหมือนนะครับก๊อปสำเนียงก๊อปวิธีการเล่นนะครับ แล้วก็มาวิเคราะห์ สิ่งที่เขาเล่นว่าเขาใช้สเกลอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยพื้นฐานอย่างที่ผมแนะนำไปในหลายๆคลิปเนี่ยครับพวกทางนิ้วสเกลเนี่ยเอามาแกะเพลงอ่ะแล้วมันจะเข้าใจได้มากขึ้น ทีนี้เนี่ย พอเราถึงจุดนั้นนะครับ อย่าก๊อปแค่ material อย่างเดียวนะครับ ให้ก๊อปสำเนียงด้วยอันนี้สำคัญเลย สมมุติเราแกะ บี บี King อ่า Till It's Gone อะไรเงี้ยครับโอเคเขามี Major Blue เขามี Minor Blue อะไรประมาณเนี้ยแล้วพยายามก๊อปเขาเรียกว่า copy articulation นะครับผมหนักเบาสั้นยาวลูกนี้เล่นยังไง พอเริ่ม copy ได้แล้วพยายามเล่นตามให้ได้คล่องๆ ท้ายที่สุดแล้วเราสามารถเล่น ลูกโซโล่ของ บี บี นะครับได้อย่างเป็นธรรมชาติ ก็คือเราสามารถจับมาแล้วเล่นได้เลย แล้วทีเนี้ยสำเนียงพวกเนี้ยมันจะติดกับตัวเราอะคล้ายๆกับนักร้องลูกทุ่งหรือดนตรีไทยอะครับผมเขาเรียกว่าเงาเสียง อย่างน้อยๆเนี่ยเราเล่นอะไร ไม่ออกอย่างน้อยก็มีเงาเสียงมันก็ปลอดภัยมันก็ไพเราะแล้วระดับหนึ่งนะครับพยายามก๊อปให้ถึงอย่างสมมุติถ้าเป็นนักเรียนศิลปะวาดรูปเนี่ยจะรู้ดีนะครับ ช่วงปีแรกๆต้องก๊อปให้เหมือนเลยลายเส้นเป็นยังไงลงสีเป็นยังไงรูปทรงก็ต้องแม่นนะครับพอพอ แกะเพลงแล้วได้เนี่ยเอาทฤษฎี เทคนิคที่เราฝึกเป็นพื้นฐานอยู่แล้วจะได้ไม่ต้องมาฝึกซ้ำนะครับ analyze วิเคราะห์ออกมาว่าเขาเล่นอะไร แล้วก็พยายามนำมาทำงานของตัวเองมาแต่งเพลงของตัวเอง คือเวลาเราแกะเพลงปุ๊บเนี่ยจะได้เอามาใช้ได้โอเคหลายคนบอกว่าแกะเพลงโอ้ผมเล่นเพลงเยอะแยะเลยไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลย อย่าลืมผมว่าเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งก็คือพอแกะแล้วเนี่ยไม่ไม่ได้เอามาใช้หนึ่งละสองแกะแต่เนื้อหาผมว่ามี major minor เล่นลูกนี้ แล้วลืมแกะลูกละเอียดรายละเอียดของเขาที่ทำให้ เอ่อไอสเกลนั้นน่ะลูกนั้นน่ะเป็นตัวเขาอย่างเช่นลูกหนักเบาสั้นยาว hammer on pull off นะครับลูกนี้เขาสไลด์ยังไง ลูกนี้เขาดันสายยังไง ตรงเนี้ยหลายคนลืมแกะความละเอียดนะครับผมอย่างอย่างตัวผมเองเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่า ทุกเทอมที่เรียนนะครับผมเรียนที่ มหิดลนะครับวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ ก็จะต้องแกะเพลงหนึ่งเพลงนะครับซึ่ง เป็นอะไรที่ดีมากนะครับตอนนั้นน่ะ มันเรียนเยอะแล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาได้แกะเพลงหรอกได้ได้เทอมหนึ่งอ่ะ เพลงหนึ่งก็โอเคละแต่ว่าตอนเรียนจบออกมาเนี่ยพยายามศึกษาด้วยตัวเองนะอย่างผมแกะเยอะที่สุดก็คือ Wes Montgomery ด้วยความชอบส่วนตัวเลย Tal Farlow อ่ะ ใครอีกอะ Pat Martino นะครับแกะแบบไม่ใช้ tab นะ แกะแบบแกะหูแล้วก็เขียน tab เลยนี่ผมพอดีผมไปเอาตัวอย่างมาให้ดูอันหนึ่งนี่เป็นอะไรที่ผม เขียนด้วยตัวเองเห็นไหม หนังสือ transcription สองนะครับก็คือแกะเยอะเลยอันนี้เป็น โอเค เห็นกันไหมคือ Just Friend Just Friend เวอร์ชันของ Wes Montgomery นะครับเล่นกับใครวะจำไม่ได้ละนะครับเนี่ยจบด้วยนะครับเล่นได้แล้วด้วยแล้วก็ลืมไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าก็ไอ้ลูกลายหรือสำเนียงเนี่ยจังหวะจากคนแบบเวสเนี่ยก็จะก็จะอยู่กับตัวเราถึงแม้เราจะจำลายโซโล่นั้นไม่ได้นะครับมีอะไรอีก โอเคนี่เป็นเศษกระดาษเลยผมแกะ จี บี George Benson อ๋อ All the Thing You Are เนี่ยขอโชว์ให้ดูหน่อย เห็นไหมเนี่ย โอเคเห็นไหมครับเขียนเป็น tab เลยครับคือขี้เกียจเขียนโน้ตผมก็เลยเขียนเป็น tab นะครับเพราะอะไรเวลาไม่จดเนี่ยมันไม่เหมือนลูกโซโล่แบบเพลงเพลงที่มีเพลงร้องครับมันสั้นแต่ว่าลายโซโล่อย่างเพลงแจ๊สเนี่ยเขาโซโล่ตั้งแต่ต้นจนจบเลย สามสี่ นาทีติดติดกันเนี่ยเวลาเราแกะโดยเฉพาะมีเวลาน้อยๆเรามาแกะวันละสิบห้านาทีแกะวันละแปดบาร์เนี่ย พรุ่งนี้มามันจะลืมนะครับจดไว้จะได้ไม่ต้องกลับไปแกะใหม่อีกเนี่ยทำไปเรื่อยๆนะครับอ่ะเป็นวิธีที่ดีอันนึงมีอะไรอีก คาเคดาทรีรัสเซลมาโลนอันนี้ผมชอบอีกคนหนึ่งครับรัสเซลมาโลนเคยเล่นกับไดนาคอร์นะครับเล่นกีตาร์เพราะมากขอโชว์นิดนึง เพลงนี้ก็ยากเหมือนกันเห็นไหม นะครับ จบเพลง แล้วก็ลืมไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าลาย lick บาง lick เนี่ยมันก็ยังติดตัวอยู่แล้วเราก็เข้าใจว่ารัสเซลมาโลนเล่นแบบสำเนียงแบบเนี้ยรูปแบบนี้เขาจะเล่น eight note แบบนี้รูปแบบนี้เขาจะเล่นตรงรูปแบบนี้เขาจะเล่นโยนเขาจะใช้วิธี pick แบบไหนดูด้วยแกะไปด้วยนะครับ เป็นการเรียนรู้โดยตรงเลยในการ copy นะครับผมสมมติว่านี่คือการเรียนใช่ป่ะ copy เลยโดยไม่ต้องรู้อะไรเลยนะเรียนมาก่อนแล้วก็มาวิเคราะห์นะครับหรือเรียนแบบคลาสสิกก็คือเรียนจากศูนย์เลยไล่จาก major ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมันจะเรียนไม่จะมีจริตนิสัยอ่ะไม่เหมือนกันโอเคป่ะนะ บางคนอาจจะต้องเริ่มจากศูนย์เลยผมต้องรู้ทุกสิ่งทุกอย่างบางคนไม่ชอบ นะครับบางคนชอบแบบเล่นเพลงก่อนเลย แล้วค่อยมาแตกทีหลังพยายามตรงเนี้ยหาจุดที่ตัวเองแบบรู้สึกว่าโอเคที่สุดเดี๋ยวเราเริ่มจากตรงนั้นบางคนอาจจะเริ่มจากแกะเพลงแล้วก็มาวิเคราะห์บางคนแบบเฮ้ยผมขอเล่นสเกลก่อนนะครับซึ่งนักเรียนแต่ละคนเนี่ย มือกีตาร์นักดนตรีแต่ละคนจะมีนิสัยใจคอตรงนี้ไม่เหมือนกันนะพยายามต้องเข้าใจตัวเองนิดนึงแต่ถ้าเรา ยังไม่รู้นะแล้วให้ผมแนะนำอย่างหนึ่งก็คือเริ่มทั้งสองอย่างเลยนะครับเริ่มจากแกะเพลงเพลงอะไรก็ได้ครับเพลงป๊อปเพลงร็อกอะไรที่เราชอบอะครับลูก fingerstyle ง่ายๆก่อนแล้วเราก็เรียนพื้นฐานไปด้วยนะเพราะยังไงก็ต้องรู้ยังไงก็ต้องเอาไปใช้เวลามันเจอกันเนี่ยเราจะเข้าใจนะครับพอพอทำตรงนี้ได้แล้วเนี่ยเวลาไปสร้างงานตัวเองนะทำเป็นแบบเพลงของตัวเองอ่ะคราวนี้ง่ายแล้วก็จะไม่ตันด้วยนะครับผมนี่คือ เนื้อหาของการแกะเพลงและอีกอย่างหนึ่งที่ที่ดีเลยก็คือพวกวิดีโอสอนนะครับใน YouTube อะไรเงี้ยดูได้เลยทำตามเลยครับ ทีนี้จะมีแบบบางคนชอบคิดมากอะว่าเอ้ยเราเราฝึกไปแล้วจะใช้อะไรจะจะได้อะไรอย่างเงี้ยครับเอาง่ายๆเลยนะ อะไรที่เขาทำได้นะครับพยายามทำแบบเขาให้ได้ก่อนนะครับเป็นการท้าทายตัวเองอย่างน้อยๆเราไม่รู้เอาไปใช้อะไรอย่างน้อยเราก็เล่นได้อีกหน่อยเนี่ยเวลาเอาไปประยุกต์ ไปทำเพลงของตัวเองเนี่ยมันก็จะได้เลยนะครับอย่าไปคิดมากนะทำแล้วก็มีเป้าหมายด้วยนะครับเออสมมุติชอบจอห์นเมเยอร์ใช่ไหม เราก็ดูว่าข้อดีของเขามีอะไรบ้างเอามาใช้แต่ก่อนที่จะเอามาใช้เนี่ยโอเคต้องรู้อ่ะนะสำเนียงเป็นยังไงเมโลดี้เป็นไงเทคนิคเป็นยังไงนะครับประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับ แนะนำได้เลยนะครับถ้าคิดอะไรไม่ออกนะครับ เปิดไปหาซีดีที่บ้านเปิด YouTube ดูเฮ้ยเนี่ยอะไรก็ได้ที่ชอบหนึ่งอย่างโอเคไหม สมมติไปดู ใครดี เอ่อ Steve Vai เพลงเนี้ยฉันจะเล่นเดี๋ยวก่อนเอาแค่ intro ก่อนเนี่ยค่อยๆแกะไปเรื่อยๆแล้วก็หาคำตอบว่าไอ้เสียงแบบเนี้ยมันเป็นสเกลอะไรนะครับมันมายังไงแล้วก็ copy ไปด้วยแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยพยายามฝึกเล่นช้าๆนะครับเขาเล่นชัดไหมเราเล่นชัดเจนเท่าเขาหรือยังนะครับลูกนี้ หนักไปเบาหรือยังอันนี้ต้องสังเกตนะครับเขาเรียกว่า copy articulation เนี่ย copy สำเนียงนะครับอย่าเห็นแค่เขาเล่น major เล่น minor เล่น arpeggio นะ arpeggio แต่ละคนเนี่ยสิบคนมาก็เล่นไม่เหมือนกันสำเนียงก็แตกต่างกันนะครับผมโอเคลองไปแกะดูโอเคอีกคำถามหนึ่งก็คือจะแกะยังไงใช่ไหมครับเนี่ยผมมีหนังสือแท็บอยู่ ก็คือจะจดในแท็บนะครับหรือบางทีก็ซื้อโน้ตเลยนะในตอนนี้หาซื้อไม่ยากนะครับแล้วลองเอากลับมานั่งเล่นดูแล้วก็ฝึกซ้อมกับเอออย่างตอนนี้ผมใช้โปรแกรม Transcript ในคอมพิวเตอร์นะครับ เปิดเล่น เอาความเร็วช้าๆเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นไปเรื่อยๆ ไม่ต้องคิดอะไรนะครับเอาให้เขาเล่นยังไงเราเล่นให้ได้อย่างนั้นนะจบก่อนไม่ต้องไปวิเคราะห์ว่าเอ้ยฉันจะเอาไปใช้อะไรบางทีมันทำให้เราเครียดนะแค่สนุกกับมันนะพอเล่นได้แล้วเดี๋ยวมันจะติดกับตัวเราเองนะครับก็คือการ copy นะครับผมสรุปให้ฟังเลยโอเคนะครับ ไปลองทำกันดูอย่าลืมมีพื้นฐาน นะครับแล้วลองแกะเพลงประกอบด้วย พอมีทั้งสองอย่างแล้วลองเอาไปแต่งเพลงดูเอาไปใช้นะครับเพื่อเป็นสไตล์ของตัวเองสไตล์ของตัวเองเนี่ย มันไม่มีจริงหรอกนะครับเราต้องสร้างขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือการสร้างสิ่งที่เราชอบแปะนู่นแปะนี่ชอบฟังชอบแจ๊สชอบล็อกเอามาส่วนผสมกันนะครับอยู่ดีๆเนี่ยคงไม่มีใครแบบ มาเป็นตัวของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมีที่มาทุกๆสไตล์เกิดจากสิ่งที่เกิดมาก่อนแล้วนะครับผสมผสานกันโอเคขอบคุณมากถ้าฝากไว้นิดนึงถ้าใครอยากเรียนพวกพื้นฐานนะครับเออผมมีคอร์สเรียนหลายคอร์สเลยนะครับผมลองลองลองมาดูใน ตรงร้านค้าตรงหน้าเพจก็ได้นะครับพื้นฐานอย่าง Guitar for Beginner นะครับ อันนี้ก็ดีพูดแบบละเอียดมากนะครับแล้วก็ใครอยากสนใจทางแจ๊สก็มีคอร์ส Jazz Blue นะครับลองเอ่อ inbox เข้ามาคุยกันดูโอเคนะครับนี่ทีนึง จึ๊บเนี่ยเห็นไหมจบจะแถบเดี๋ยวแถมให้หน่อยนึงมีเพลงอะไรจริงๆผมมีเยอะมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้มัน อยู่ไหนแล้วไม่รู้มันค่อนข้างกระจายเนื่องจากไม่ค่อยได้ใช้ นะครับแล้วก็มีแบบนี้อีกนะ ชอบเป็นบางลูกอันนี้เยอะเลยแกะแบบแปดบาร์สิบบาร์นะครับลูกโซโล่อย่างเงี้ยแล้วก็ก็จบไปเนี่ยแล้วก็จดผมก็จดไว้เหมือนกันนะครับอ่ะใครบอกว่าแกะต้องเขียนนะผมไม่ได้เขียนเป็น โน้ตนะผมเขียนใส่แท็บเห็นป่ะแล้วก็เขียนส่วนกำกับ ประมาณนี้นะครับอ่ะขอบคุณมากครับเดี๋ยว ยังไงอย่าลืมติดตามเพจ ต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ